โอ้ย ละน้อ ละดีใจเด้อดีใจล้นเฮาทุกคนได้มา ร่วม ท่านพระครูสังฆรักษ์สุริยาเพิ่นได้ทำบุญรวมสังฆทานในมื้อนี้ ซุ่มพี่น้อง กาสนใจ ไหลมา โฮมโอ้ ย โอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา ละสิบนิ้วย่อมือขึ้น ละสิบนิ้วย่อถวยขึ้นเหนือเสียนอภิวาทพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงมั่นบ่เปลี่ยนไป ตกมาถึงปี65โลกา น้องเฮือง เด้อคุณลุงเด้อแม่ป้า พากันสร้างดอกแต่งบุญ พระพุทธอดุลยานาคมุนีผู้ข้าย่อมือน้อมองค์มุนีผู้ประเสริฐหาผู้เปรียบบ่ได้ ไว้ในลานั้นบ่มี วัดย่อเหนือทุกวันนี้ วัดย่อเหนือทุกวันนี้เฮืองหุงเจริญสีบารมีเรื่องร้อง เรื่องร้องพุทธคุณนอเรือลุ่น อยู่ตำบลบ้านยอ หมู่สองนอ คนลือ สา คำเขินแก้วที่ลือสา ยโสธรกำไฟพี คนย่อยองได้กล่าวขานวิกฤตการเลิศล้ำทำใหญ่วังนาชินคือทำพระจำลองงดงามเอาเหลือ แห่งแหลกเด้อลุงป่ายโสธร คนลือสา ง ทั้งน้ำตกนาคาพระยานาคพำพร้อมสมแล้วสื่นใจ พุทธศาสนิกชนทั้งไกลไกลไหลลังอยากมาเห็นโมทนาทำบุญห่วมองค์พุทโธน้อมบารมีผู้สรรสร้างโดยพระครูองค์ประเสริฐพระครูสังฆรักษ์สุริยาสัจจวโรพร้อมทั้งญาติพี่น้องชาวบ้านย่อได้ซอยกัน ธรรมพวังนาชินันจังโดดเด่นเป็นประจักษ์ท่านพระครูสังฆรักษ์เพิ่นจัดสรรให้สมได้ ท่านพระครูเหมะศิรคุณซอยให้คำปรึกษาไว้หรือพระครูทองสุนเจ้าคณะตำบลย่อกราบย่อมือขอบคุณ ท่าน คณะสงฆ์วัดย่อเหนือเฮาพร้อมพระอาจารย์มณีพร้อมด้วยนมัสการกราบขอบคุณพระอาจารย์อธิพัฒน์นมัสการนอนำทานพระอาจารย์ทินกรพระอาจารย์สอนใช้ด้วยบุญเฮามีแต่ปาง ก่อน พระอาจารย์คุณากรนมัสการน้อพำพร้อมย่อมือน้อมเข้าห่วมบุญ สมคำขวัญแต่รุ่นตาปูน้อศักดิ์สิทธิ์ทำพระจำลองเนรมิตนักเทศเสียงทองด้วยทั้งกองเย้าดังกองความปองดองนอตุม ตอม สามัคคีระพำพร้อม มาเห็นแล้ว แห่งสวรรค์อ่อนซ้อนเด้งโอ้ย โอ้ยนาโอ้ย นอ บุญคุณ เอ้ย มื้อนี้ผู้ขาหมอลำมุนโฮมได้มารวมทำบุญรวมกับพี่น้องชาวบ้านย่อพร้อมกับพี่น้องญาติโกโหติกา เบิดสุโขสุคนที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ล้วนแล้วแต่มีความเชื่อในพระพุทธศาสนาเชื่อว่าโลกนี้มีบาปมีสวรรค์มีนรกจริงจังมีใจใสศรัทธาอยากร่วมสร้างน้ำกระทำบุญร่วมกับท่านพระครูพร้อมพระอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ของชาวบ้านย่อเฮา โดยเฉพาะท่านพระครูสังฆรักษ์สุริยาวัดบ้านย่อของเฮาในมือนี้เพิ่นมีแต่ความใจกว้างใจขวางใจไงใจสปอร์ตวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างฟรี รถแห่กระจ้างมาให้ชมฟรีอีกต่างหากพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วผู้ขาขอเป็นตัวแทนขออวยพรอวยโชคอวยชัยให้กับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในมือนี้สายท่านจากพี่น้อง ปรารถนาสิ่งใด ได้มาทำบุญร่วมกันในมือนี้แล้วปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการเด้อพี่น้องทุกคู่ทุกคนก็ดีคิดเงินไก่เงินไหลน้องคิดท่องไก่ท่องไหลมา ขอให้เงินไหลเข้าห่มเฮือนพอปันป่ากันลงลี เด้อแม่เด้อ นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมานี่โชดเจ้าปากโพดมีผู้เอ็นดูปูนาเพิ่นว่าศรัทธาคือคำมันใจมโน คือความเสื่อ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าทานเงินทานทองเจ้าทานปลาและก้อนเนื้อเกลือก่อนกะแม่นทาน แม่นเจ้าท่านดอกไม้เทียนธูปมาลาบูชาคุณพระรัตนตรัยหน่วยมานีดวงแก้วหน่วยมานีใส่แผ่วเสมอแววมานีโชดใส่รุ่งโรจน์โชดช่วงเสมอด่างฟอกสบู่แล้วว่าสาธุสาธุสาธุเด้อให้เจ้ามีเงินใส่ใบแดงแดงจักกระสอบเด้อแม่เด้อประกอบเจ็ดเช็ดขายมันขึ้นเถื่อละแสนขอให้สมมาตรแม่นสมดังใจนึกเงินในเปลือกข้าวหัว ตั้งแต่มวนใบรอยกับจำนวนเงินน้อย ใบสาวเอ้ยเต็มกระตา สาธุเด้อท่านใบสิบใบละหาใบละบาทละเบียกระเป๋าเสื้อให้ใครตึงเงินสลึงเงินเฟืองให้เพียงตาหน้าผากกองไว้เงินโจ โก ให้มีตัง แม่นแต่เงิน ให้รวยล้น สู่สู่คน เด้อผู้ทานโอ้ โอ้ยน้อ ย นา สาธุพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญมื้อนี้ขอให้ถึกหวยรวยลอตเตอรี่ พระอาจารย์คุณากรพระอาจารย์ติกเพิ่นสิปล่อยให้ได้รางวัลที่หนึ่งเบอร์สุขุสุขขึ้นเด้ออยู่นี่สาธุ